สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็รูปทรงนะครับ รูปร่างมีลักษณะเป็นแบบไหน แล้วก็รูปทรงมีลักษณะเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้นักเรียนไปชมในคลิปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็รูปทรงกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราไปดูภาพที่ครูจะให้ดูต่อไปนี้ครับ อ่า นักเรียนคิดว่าภาพสองภาพนี้ด้านล่างกับด้านบน อ่ะ เดี๋ยวครูแบ่งเขตให้ดูนะ อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ มือใหม่ อ่ะ นักเรียนลองดู มันจะมีภาพชุดหนึ่งอ่ะ สามรูปอ่ะ เป็นรูปร่าง ส่วนอีกสามรูปเป็นรูปทรง ให้นักเรียนลองดู อันไหนเป็นรูปร่างรูปทรง ลองคิดเอาไว้ในใจนะครับ แล้วเราลองไปดูภาพต่อไป รูปร่างและรูปทรง อ่า ลอง ลองดูนะครับ รูปร่างและรูปทรงจะมีโครงสร้างเนี่ยคล้ายๆกัน จะมีคน สัตว์ และก็สิ่งของ รูปทรงก็จะเป็นคน สัตว์ และก็สิ่งของ รูปร่างจะมีลักษณะแค่สองมิติครับ ได้แก่ ความกว้างกับความยาว ส่วนรูปทรงจะมีลักษณะเป็นสามมิติ มีความกว้าง ความยาว และที่เพิ่มมาก็คือความหนาครับ จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมา อ่า เพราะฉะนั้นเราลองไปดูครับ รูปร่างและรูปทรงเป็นส่วนที่ทำให้งานศิลปะมองเห็นเป็นรูปภาพได้ โดยนำเอามาจัดวางแล้วใช้ทัศนธาตุอื่นๆ มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะให้เกิดความงามยิ่งขึ้น รูปร่างและรูปทรง รูปร่างและรูปทรงเนี่ยแบ่งออกหลักๆเลยเนี่ยเป็นสามชนิด รูปร่างจากธรรมชาติ รูปร่างจาก เดี๋ยวนะ ธรรมชาติเป็นอะไรบ้าง อ่า ต้นไม้ ฟึบ อ่า ดอกไม้ อะไรอีกที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ใบไม้ ฟึบ ต้นหญ้า อ่ะ อันนี้เป็นรูปร่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ส่วนรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตได้แก่อะไรบ้าง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม รูปร่างรูปทรงอิสระ อิสระเป็นรูปอะไรได้บ้าง ก้อนเมฆ ก้อนเมฆมันไม่สามารถนับได้นะครับ อ่า มีอะไรอีก อ่า ไฟ อันนี้ก็ไม่สามารถนับได้นะครับ รูปร่างรูปทรงที่ถ่ายทอดออกแบบมาจากธรรมชาติด้วยการลอกเลียนแบบหรือเหมือนจริงนำมาดัดแปลงสร้างสรรค์นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างรูปทรงของเด็ก อันนี้เป็นรูปร่างรูปทรงของ แป๊บนึงนะครับ รูปร่างรูปทรงของไก่ อันนี้เป็นรูปร่างรูปทรงของดอกบัว อันนี้เป็นรูปร่างรูปทรงของก้อนหิน อ่า นักเรียนคิดว่าอันนี้เป็นรูปร่างหรือรูปทรง รูปร่างครับ เก่งมาก และอันนี้เป็นรูปร่างหรือรูปทรง รูปทรง อ่า โอเค เข้าใจไหมครับ รูปร่างจะมีลักษณะแค่สองมิติ รูปทรงจะมีลักษณะเป็นสามมิติ อ่า เห็นไหม มันจะมีความลึกลงไป อ่ะ อันนี้เป็นภาพของอะไรครับ ของด้วง หรือว่าแถวบ้านเราเรียกว่า แมงกวางใช่ไหม เป็นรูปร่างหรือรูปทรงครับ รูปร่างครับ แต่อันนี้เป็นรูปร่างหรือรูปทรง ข้างล่างภาพนี้ เป็นรูปทรง เพราะว่ามันมีลักษณะเป็นสามมิติ อันนี้มีแค่ความกว้าง กับความยาว อันนี้มีความกว้าง ความยาว แล้วก็ด้วยความหนา รูปร่างรูปทรงทางเลขาคณิต รูปร่างรูปทรงทางเลขาคณิต เมื่อพูดถึงเลขาคณิตเราจะนึกถึงอะไรครับ อ่า วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ทรงกระบอก อ่า มีอย่างอื่นอีกไหม หกเหลี่ยมก็ได้ อ่า ทรงกลวย ถูกไหม ฟึบ ฟึบ อ่า อ่า มีอะไรอีกไหม อ่า มีเยอะเลย อ่ะ ภาพซ้ายเป็นรูปร่างหรือรูปทรงครับ เก่งมากครับ รูปร่าง ภาพขวาก็จะเป็นรูปทรง รูปร่างของกระบอก รูปทรงของกระบอก อันนี้เป็นรูปร่างของกล่องสี่เหลี่ยม เป็นรูปทรงของกล่องสี่เหลี่ยม ต่อไปเป็นรูปร่างรูปทรงอิสระ รูปร่างรูปทรงที่ดัดแปลงมาจากธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีโครงสร้างที่ไม่แน่นอนเป็นพื้นฐาน ในการสร้างงานศิลปะได้หลายรูปแบบ อ่า อะไรบ้าง เปลวเทียน หรือว่าเปลวไฟ สามารถกำหนดได้ไหม กำหนดไม่ได้ แล้วแต่นะครับว่าเราจะสร้างไฟให้เยอะหรือน้อย อ่า อันนี้คลื่นสามารถกำหนดได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันครับ คลื่นที่ซัดขึ้นฝั่งเนี่ย อ่า มันไม่สามารถกำหนดได้ บางคลื่นก็เป็นคลื่นลูกเล็ก บางคลื่นก็เป็นคลื่นลูกใหญ่ น้ำ น้ำก็ไม่สามารถกำหนดได้เป็นรูปทรงอิสระ สุดท้ายก้อนเมฆ ก้อนเมฆก็ไม่สามารถกำหนดได้ เราสามารถกำหนดก้อนเมฆให้เป็นรูปใบไม้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรากำหนดไม่ได้นะครับ รูปทรงพวกนี้คือรูปทรงอิสระ อ่ะ อันไหนเป็นรูปร่าง อันไหนเป็นรูปทรงครับ อ่า รูปร่างของก้อนเมฆครับ มีลักษณะกี่มิติ สองมิติ โอเค เก่งมากครับ อันนี้รูปทรงของก้อนเมฆ ต่อไปรูปร่างของน้ำกับรูปทรงของน้ำ อ่ะ สรุปง่ายๆครับ รูปร่าง รูปทรงเนี่ย หลักๆเลยเนี่ย จะมีสามอย่างที่เขาวาดรูปกันทั่วไปเนี่ย จะมีรูปร่างรูปทรงจากธรรมชาติ หรือว่าถ่ายทอดรูปแบบมาจากธรรมชาติได้แก่ คน สัตว์ พืช แร่ธาตุ รูปร่างรูปทรงทางเลขาคณิต ก็คือได้แก่ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็รูปหลายเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมได้หมดเลย ทรงกลวยก็ได้ ทรงกระบอกก็ได้ ต่อไปรูปร่างรูปทรงอิสระครับ ถูกดัดแปลงจากธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เปลวไฟสร้างขึ้นไหม สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่เป็นอิสระ เพราะเราไม่สามารถอันนับได้ว่ามันมีเยอะหรือมันมีน้อย มันไม่สามารถกะได้นักเรียน คลื่นก็ไม่สามารถกะได้ อันนี้ทางธรรมชาตินะครับ คลื่น คลื่นที่ซัดขึ้นฝั่งเนี่ย มันไม่สามารถกำหนดได้ว่าเยอะหรือน้อย น้ำก็ไม่สามารถกำหนดได้เหมือนกัน หรือว่าก้อนเมฆก็ไม่สามารถกำหนดได้